เดี๋ยวเราจะมาทดสอบเตาแกลบ ที่แปรรูปเป็นแกลบนะฮะเป็นแกลบห่ออีกแล้วเตาแกลบที่แปรรูปเป็นแก๊สแค่คิดต้นคลิปก็ผิดแล้วไม่เป็นไร ก็จะมี ที่รองตะแกรงนะครับแล้วก็ใส่ตะแกรงลงไปนะฮะ ใส่แกลบลงไป
ลองหกนะ
หกไม่เป็นไรครับ หกไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้
เอาละเนี่ยเราใส่แกลบลงไปแล้วก็อัดอัดลงไปหน่อยหนึ่ง ฮะเราก็จุดนะครับแล้วก็สิ่งที่เราจะขาดไม่ได้นะครับ ที่จะทำให้แกลบติดนะคือสิ่งที่เราจะขาดไม่ได้เลยนะฮะคือตัวนี้นะ พัดลมหอยโข่งนะทุกคนนะในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทพร้อมอะแดปเตอร์ตัวนี้นะ แต่กล้องเห็นชัดใช่ไหมครับ เราก็จะเอาเอาเข้าไปในท่อลมตรงนี้นะแล้วเราก็เปิดนะครับเราเสียบปลั๊กแล้วเราก็เปิด ช่วงแรกๆนี้อาจจะเปิดแรงหน่อยเพราะว่าเราใช้ลมเยอะหน่อยเพื่อเพราะว่าแกลบเขาเต็มถังใช่ไหมพอแกลบเต็มถังเนี่ย ลมเขาจะดันขึ้นยากหน่อยนะฮะแต่ในพอเราพอไปนานๆเนี่ยแกลบเขาลดลงลมเขาเขาก็จะแรงขึ้นแก๊สมันก็จะแรงขึ้นนั่นเองเดี๋ยวรอให้แกลบติดแป๊บนึงนะฮะ แกลบเริ่มจะติดนะฮะแต่ติดยังไม่เยอะนะเดี๋ยวผมจะปิดฝาเลยนะ เนี่ยนะฮะผลลัพธ์ที่ได้เริ่มมีไฟอ่อนๆนะเป็นแก๊สอ่อนเดี๋ยวตากล้องลูกเข้ามาดูใกล้หน่อยลูกเห็นไหมเห็นเปลวไฟนะไหมฮะเราก็วางตรงนี้ลงไปนะฮะ ถ้าเราต้องการให้ให้ไฟแรงกว่านี้นะฮะเราสามารถเบาหรือเร่งแก๊สได้ที่พัดลมตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันนะครับว่าวันนี้เราจะทำกับข้าวเสร็จไหมด้วยแกลบแค่ถังสีถังนี้นะฮะในงบประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับแปรรูปจากแกลบเป็นแก๊สนะครับทุกคนนะ อ่า ผมรู้สึกว่าไฟมันแรงเกินไปนะเดี๋ยวผมจะเบาหน่อยวิธีการเบาก็คือเบาพัดลมตัวนี้ลงนะครับเราจะเบาแก๊สลงหน่อยหนึ่งนะฮะ เร่งแก๊สแล้วก็เบาแก๊สได้เหมือนกับเตาแก๊สทั่วไปเลยปกติเลยนะครับทุกคนนะ ตอนนี้ที่เห็นเปลวไฟมันกระจายออกไปทั่วนะเพราะว่าเราเจาะฝาถังสีเยอะเยอะเกินไปเจาะรูมันเยอะเกินไปนะไฟมันก็เลยออกหลายทิศทางนะไฟแบบลุกดีมากเลยโอ้โหเข้าใกล้ไม่ได้ร้อนมากแล้วก็น้ำเดือดเดือดแรงมากนะทุกคนนะ จากการแปรรูปจากแกลบเป็นแก๊สนะฮะไม่ใช่แปรรูปจากแก๊สเป็นแกลบเหมือนพูดตัวอะไรนะพูดไปพูดมาลิ้นพันนะบางทีนะ พูดไปพูดมานี่ลิ้นพัน เดี๋ยวก็แกลบเดี๋ยวก็แกลบ <laughs> เอาละครับทุกคนเนี่ยไฟเราลุกได้ดีมากๆเลยถือว่าเรา เดินมาถูกทางประสบความสำเร็จนะฮะด้วยการทำเตา แปรรูปแกลบให้เป็นแก๊สนะฮะด้วยงบประมาณแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเท่านั้นนะครับทุกคนคน เอาละครับทุกคนตอนนี้เราจะปิดแก๊สนะครับปิดแก๊สก็คือโดยการปิดลมนี่ครับพอเราปิดลมแก๊สก็จะดับนะครับผม กับข้าวเราเสร็จเรียบร้อยนะครับทุกคนนะ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับฝากกดไลค์กด subscribe แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ